อีกแล้วเหรอ
เห็นจ้องตาเป็นไงครับ
สบายจริงๆ ผมจ้องได้อีกประมาณสามเดือนจริงๆผมไม่ไม่หลับตาอีกนานแต่ว่าแบตกล้องเขาหมดก่อนกระจอกมากเลย
ก็เมื่อกี้นะครับในซีนคือการแข่งจ้องตาของ V Mark นะครับ ก็คือสรุปว่าอ่ะทางนี้ก็แพ้นะฮะตอนนี้ก็คือ
วัดกันจริงๆเหรอ
ให้เรามาวัดกันใหม่
อ๋อได้ จ้องตาเหรอแบบ
เอาสุดแล้วใครแบบชนะสั่งไอ้คนหนึ่งได้
สั่งทำอะไรก็ได้
สั่งแบบไม่ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยก็ได้ เออถือว่าสั่งแล้วนะโอเค มาสามสองหนึ่ง
โอ้ยยังไม่หายตายแน่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพราะผมไม่รอด เฮ้ย ไม่ได้ละยังยังอยู่อยู่
ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ
สั่งอะไรให้ผมทำอะไร
ผมจะไม่ให้ไม่ให้คุณทำอะไรเลย แม้กระทั่งถ่ายในซีนเข้าซีน คุณแบบห้ามเข้าไปถ่าย
เอาเหรอ ก็คือเล่นเป็นเงาเหมือนมนุษย์ล่องหนนะก็คือไปตั้งไว้ อะไรอ่ะเห็นสภาพแล้วทำงานต่อ เฮ้ยน้องอยู่อ๋อนี่เอากูอ่ะเดี๋ยวกูไปส่ง
โอ้ ขับรถเร็วจะตาย นั่งรถกูดีกว่า สบายกว่าเยอะ
งั้นเดี๋ยวผมขับรถแล้วกันครับ
ต้องอย่างนี้ดิ รถพี่อะจอดอยู่ตรงนู้น ไป โชคดีมัน ดี
โทษนะครับ อันนี้เรากำลังรอทำอะไรกันอยู่ฮะ
ไม่รู้รอกลับบ้าน รอกลับบ้านนะ
กลับแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ หมดทุกฉาก
แล้ว
เออของพวกเรายังไม่หมด
รอซีนต่อไปอยู่ครับ
อันนี้เหลือที่ของใครบ้างคะ
อ่า
เพื่อนมาครับ
สวัสดีครับพะโล้
ฟิวสวัสดีค่ะเดจวิกาค่ะ
สวัสดีค่ะออมสินนะคะ
ที่เหลือเขาทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลัง
กินเอ็นข้าวไก่ทอดด้วยมั้งคะแล้วก็
ไม่ใช่ตอนนี้ก็กำลังเก็บเขาเรียกว่าซีนที่แบบเจาะลึกของบทสนทนาอยู่
เจาะแคบ
เจาะแคบเจาะแคบใช่
ใช่ถ้าเจาะลึกจะเป็นพวกประเด็นข่าวใช่